ยุคนี้อะไรๆมันก็ต้องใช้เงินทั้งหมด ในยุคนี้ชาวโลกก็เลย ให้คุณค่าเรื่องของทรัพย์สินเงินทองกันมาก บางคนบอกว่าเงินคือพระเจ้านะ ทำไมเด็กเล็ก ต้องศึกษาเล่าเรียน พ่อแม่ก็ปลูกฝังมาว่าโตขึ้นจะได้มีงานมีการทำ
ค่ะ
มีเงินเดือนใช้นะ จะได้ซื้อบ้านซื้อรถนะมีครอบครัว
ค่ะ
ต่างๆ อะไรๆมันก็ต้องใช้เงินทั้งหมดเนี่ย หลายคนก็เลย เข้าใจว่า ถ้าเราจะมีชีวิตที่ดีมีความสุขเนี่ย เราก็ต้องมีทรัพย์สมบัติมากนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วชาวโลกเราก็หมดเวลาไปกับ สะสมทรัพย์
ค่ะ
เงินทองกันมากเนี่ย บางคนก็เข้าใจว่า เราต้องสะสมทรัพย์ไว้เนี่ย เราจะได้ไปสบายตอนแก่ เพราะฉะนั้นยุคสมัยนี้นี่อะไรๆมันก็ใช้เงิน คนก็เลย มุ่งอยู่กับการทำมาหากินหาเลี้ยงชีพ ปล่อยให้วันหนึ่งคืนหนึ่งล่วงเลยไปเนี่ย ส่วนใหญ่ก็หมดเวลากับการทำงานหาเงินทั้งหมด ปัญหาอุปสรรคก็มาก ทำให้คนเกิดความเครียด เกิดความกดดันกันมากนะ แม้กระทั่งสถานการณ์ปัจจุบันก็ยังไม่จบเรื่องของภัยโรคระบาดต่างๆโควิดเนี่ย บางคนนี่ เป็นเศรษฐีเนี่ย ฝรั่งมีเป็นเศรษฐีรวย เราก็ มีทรัพย์มาก สมบัติมาก แต่พอโควิดระบาดป่วยโควิด ก็ต้องจากโลกนี้ไป
เจ้าค่ะ
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างไว้ มันก็ไม่ได้ให้คุณค่าอะไรแก่เขาเลย แต่เมื่อเราจากโลกนี้ไปนะ ทรัพย์สมบัติที่เราหามาเนี่ยต่อให้มันจะมีมากสักเพียงใดนะ มันก็ไม่ได้ให้คุณค่า อะไรแก่เราเลย บางคนก็ เข้าใจว่า เงินเนี่ย ซื้อความสุขได้นะ ถ้าเงินมันซื้อความทุกข์ออกไปจากชีวิตเราได้นะ ฉันเศร้ามากเลยเสียใจมากเลยเนี่ย เธอเอาไป 50,000 เนี่ยเอาความเศร้าออกไปจากใจทันทีเนี่ยทำได้ไหม เพราะฉะนั้นทรัพย์ภายนอกเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ เราใช้อิงอาศัยได้แค่เปลือกนอกเท่านั้นนะ